สวัสดีครับ พบกับลุยดะครับผม หนุ่มอีสานใต้ ก็มา เก็บ กู้กับดักครับผมดักหนูไว้เมื่อวาน เมื่อคืนก็ฝนตกครับ อรุณสวัสดิ์เช้าเช้าครับ เพื่อนๆที่อยู่ต่างแดน ทางในและนอกก็ขอให้มีความสุขนะครับวันนี้ มารับบรรยากาศครับช่วงเช้าเช้า ตำลังตะวันกำลังโผล่เลยครับผม จ้าเลยครับ มาสายครับวันนี้ ไปดูกันเลยครับ ว่า อันแรกจะ มีผลงานไหม เมื่อคืนก็ฝนก็ตกครับ อ่า อันแรกครับ ไม่ติดครับ <laughs> เริ่มต้นไม่ดีแล้วครับผม อันที่สอง โอ้ยไม่มีเลยครับ ข้างล่างก็มีกินครับ ฝนตกลมแรงครับผม คืน ครับอันนี้ครับ กลับหายครับ นี่ครับผมดักไว้ตรงนี้ครับผม รู้ลากไปอยู่ตรงไหนครับ รู้อะไรลากไปครับ อ้าว หรือเป็นในตัวนี้ครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำมาอีกแล้วครับผม <laughs> กระเด้งขึ้นมานี่เลยครับ หนูท้องขาวครับ ครับมีลุ้นครับ โอ้โหมาแล้วครับ หมดบานเลยครับหมดเจาะครับ หมดเจาะครับผม หมดเจาะครับผม หมดเจาะครับหมดเยอะครับ แถวนี้ หนีไม่ตีครับ มาอีกแล้วครับโอ้โห สุดยอดครับ สายหนูสายแมวครับ ยอดครับสายแมวครับผม ยอดครับ ใหญ่ครับอันนี้ใหญ่ครับ สายแมวครับผม มดเจาะอีกครับ สายแมว ปากรูก็ไม่ติดครับ นะครับ สายปากรูครับเตียนเตียนแต่ไม่เข้าครับผม หนูแถวนี้ฉลาดครับ